สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ห้า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันอาทิตย์พอดีพี่น้อง วันมาพักผ่อนพี่น้องมาเบิ่งลูกกบ กำลังงามพี่น้องแข็งแรงดีพี่น้องเบิ่งนี่ อาหารก็บอกหลายเลยลูกไส้เอามาให้ นะครับ ให้หลายเกินนะครับ แต่ก็บ่ไปยังเดี๋ยวก็คอยกินไปเรื่อยก็หมดไปเรื่อยนะครับ นี่ทุกดิกทุกดิกเห็นว่าอาหารมันเคลื่อนที่ได้เห็นเห็นว่าพี่น้อง เห็นบ่ ก็เห็นว่าอาหารเคลื่อนที่ได้นี่มันเป็นเป้าหมายของลูกกบด้วยพี่น้อง อัศจรรย์ใจบ่พี่น้องว่า <laughs> แต่อย่าไปอัศจรรย์ใจเลยพี่น้องมันกุ้ง กุ้งอยู่ข้างล่างนะครับกุ้งน้อยกุ้งฝอยนะครับ มันหนวดมาแท่งกินนะครับกินอาหารลูกกบนะครับ ยุกดิกยุกดิกผมก็สงสัยอยู่กันที่แรกผมว่าอ้าวมันก็ติงได้ผมว่า ที่ไหนได้ นะครับ กุ้งนะครับกุ้งหลายพี่น้องคนยุกดิกยุกดิกอยู่เห็นไหมครับ ลูกกบมันเต้นด้องมากินกัน เด็ดสมเลก็มีนะพี่น้องเห็นไหมสองตัว ลูกไส้มันมาตักออกไหมพี่น้อง ให้กินกันไปเลยอาลานเลย <laughs> ก็รับจ้างพอ นี่ครับ บ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้องฝนตกดูเขาบ่ค่อยกินเหยื่อนะครับ นี่มันขึ้นนี่บ่ได้กินเหยื่อเลยเมื่อวาน เมื่อวานบ่ได้ป้อน ผมก็ให้มื้อเช้าก็บ่หิวคือบ่อยากบุนี่ นี่เขากินอิ่มว่ะ โอ้เขาบ่กินอิ่ม เขาบ่ทันนั้น เพิ่งได้สองมื้อตักขึ้นมาได้เพิ่งได้สองมื้อพี่น้องเลยเขาบ่ทันกินเหยื่อบ่เลย เขากินทันเก่งแต่ว่าลูกชายมันนำอย่างเดียวเลย ย่านบ่อิ่ม นะครับเพราะว่าเกิดข้อผิดพลาดครั้งหนึ่งครั้งก่อนนั่น แก้ให้น้อยนะครับ ให้น้อยกบจ้อยนี่ นะครับให้น้อยกบได้จ้อยเขาเรียกว่าอย่าให้น้อยให้พอดี นี่ก็ให้พอดีโพดให้หลายโพดนะครับ ก็ดีกันให้หลายกันไปนะครับบ่ให้เขาจ้อย นะครับ อีกสามมื้อบ่มีหม่องไว้เด้พี่น้องใหญ่ขนาดนี้ ผู้ใดอยากได้ก็จองเด้อพี่น้องตัวละบาทห้าสิบตังค์นะครับลูกกบ มีอยู่ในลาวประมาณจักสี่พัน ตัว สี่ถึงห้าพันตัวนะพี่น้องมีสองบ่อนะครับ อันนี้ก็สิประมาณสามพันตัว บ่อข้างหลังก็สิประมาณสองสองพันนะครับ เท่าๆกันนี่แหละพี่น้อง งามบ่ครับ ประมาณงามอยู่เด้ ลดลงอีกกัน พี่น้อง ลูกกบตัวละหนึ่งบาทห้าสิบตังค์ สมาชิกท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับ <coughs> ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด หนึ่งนะครับพี่น้อง กำลังไงเดินไงก็ไม่เห็นป่ะพี่น้อง แต่ตัวไงก็ไงน้ำกันหมดเลย เพราะอาหารสมบูรณ์เกินนะครับ คือจังผู้เลี้ยงนะ ลูกไส้ดอกเตอร์เนาะสมบูรณ์อ้วนท้วนสมบูรณ์ลูกกบก็สิอ้วนท้วนสมบูรณ์นำนะครับ นี่ ถึงมาก็ใหญ่แต่พี่น้องเห็นทุกคนงามเลยพี่น้องอันนี้ยังมาเช้าเลยประมาณเก้าโมงกว่าเก้าโมงครึ่งประมาณนะครับ เลิกงานมามาถ่ายเบิ่งพี่น้อง นี่ สวยงามเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับ เกิดวันที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผมเคยถ่ายนะครับ ให้เบิ่งดูๆนะ ผมพอวันที่ยี่สิบเก้าเลยนี่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคม ผ่านมาเดือนสิงหาเดือนเดือนนี้กันยาวันที่ห้า ประมาณสามมือโอ้สามเดือนกับห้ามือนะครับ เขาสิอยู่ประมาณระยะนี้แหละพี่น้องสามเดือนห้ามือ ลูกกบ ระยะนี้ กันสามเดือนสิบมือกันว้ายตัวใหญ่เลยเลยพี่น้องใหญ่เลยแต่เบิ่งเด้อ ถือแดดจักสองแดดนี่ใหญ่เลยนี่พวกนี้ชุดนี้นะครับ อันนี้ว่าท่านถือแดดซื่อๆฝนตกดูพี่น้อง แต่ผมก็ให้อาหารนี่ได้ฝนตกอะไรผมให้น้อยๆนะครับให้หลายบ่ได้ ท้องอืดนะครับอาหารเขาบ่ย่อย คันบ่ให้เขาก็กัดกันพี่น้อง ปกติก็ บ่ค่อยให้ดอกแต่ว่ามันจำเป็นนะครับบ่อยากให้เขากัดกันตาย ก็เลยให้จักหน่อยนะครับ ถ้าฝนตกนี่ฟ้าปิดนี่ แต่ว่าปิดคักกับเศร้าเลยบ่ต้องให้เด้อพี่น้อง ฟ้าปิดคัก ฟ้าปิดเนี่ยเปิดเนี่ยก็ให้จักหน่อยนะครับตาม ตาม ตามฟ้าสั่งนะครับ คันบ่ให้เลยเขากัดกันคันฟ้านี่ คันฟ้าปิดมืดตึ๊บมืดนี่คือฝนตกอย่าให้พี่น้อง ปล่อยเลย เลี้ยงลูกออดข้างบนผมบ่ให้ก็ปลอดภัยดีนะครับ สบายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาพาเบิ่งอีกอันหนึ่ง นะครับ พาพาเบิ่งอีกคลิปหนึ่ง เอาคลิปนี้ก็ไว้สักเมียพี่น้อง ตัวละบาทห้าสิบตังค์เด้อโทรมาเลยศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด หนึ่งนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บวกตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ